นะครับ โอเคมัทธิวบทที่7ครับ หวังว่าจะไม่นานในค่ำคืนนี้เพราะว่าเราได้เรียนรู้หลายๆอย่าง ใน สัปดาห์นี้แล้วนะครับผมมี5หัวข้อ <laughs> ที่จะเอาผมพูดจริงๆนะครับ ผมพูดจริงๆแต่ ผมจะให้เร็วที่สุด นะผมรู้ว่าพี่น้องเหนื่อยและ เราจะโฟกัสในการอธิษฐานในค่ำคืนนี้นะครับ มัทธิวบทที่7นะครับ เราดูข้อ13ถึง14ครับ
มัทธิวนะครับบทที่7ข้อที่13และ14จงเข้าไปทางประตูแคบเพราะว่าประตูใหญ่และทางกว้างนั้นนำไปถึงความพินาศและคนที่เข้าไปในทางนั้นมีมาก เพราะว่าประตูซึ่งนำไปถึงชีวิตนั้นก็คับและทางก็แคบแต่ผู้ที่หาพบก็มีน้อย
เอเมนให้เราอธิษฐานครับพระบิดาครับเราขอบคุณพระองค์สำหรับค่ำคืนนี้ขอบคุณพระองค์สำหรับโอกาสที่เราได้เข้ามา ที่เราเปิดออกพระวจนะของพระองค์ที่จะ ศึกษาขอพระองค์ทรงสอนเราในค่ำคืนนี้เปิดเผยให้แก่เราให้รู้และเข้าใจและนำไปใช้ในชีวิตของเราขอพระองค์หนุนใจเราช่วยเราด้วยเราขอบคุณพระองค์ในพระนามพระคริสต์เจ้าอาเมน หัวข้อของเราในค่ำคืนนี้คือประตูแคบ นะครับประตูแคบเพราะว่าหลายๆครั้งพี่น้องครับในบทนี้ในข้อ13 14พระคำของพระเจ้าพูดถึงความรอด นะครับพูดถึงความรอดและจริงๆสิ่งหนึ่งที่สำหรับชีวิตของเราเมื่อเราได้รับความรอดแล้วนะครับเวลาคนที่ได้รับความรอด พระเจ้าเปรียบเสมือน ประตูที่แคบ พระเจ้าบอกว่าคนรวยที่จะเข้าในอาณาจักรของพระเจ้าก็ยากยิ่งนัก นะครับซึ่งในการที่เราจะเข้าในสวรรค์นั้นพระเจ้าเปรียบเสมือนประตูที่แคบ มันยากที่จะเข้าไปและในค่ำคืนนี้เราจะดูประตูที่แคบ นะครับและพระเจ้าบอกว่าในข้อ13จงเข้าไปในประตูที่แคบเพราะว่าประตูใหญ่และกว้างนั้นทำให้ นำไปถึงความพินาศ และคนที่เข้าไปในประตูนั้นก็มีมาก เราสังเกตในข้อ13พระเจ้าบอกว่าอะไรครับพระเจ้าบอกว่าประตูที่ใหญ่และกว้างเป็นไงครับนำไปสู่การพินาศ อันนี้เราพูดถึงความรอดแน่นอนครับไปสู่ความพินาศและในการใช้ชีวิตของเราเช่นกัน พี่น้องสังเกตไหมว่าในการใช้ชีวิตของเราเวลาเราไปกับคนเยอะๆโลกนี้เขากำลังทำอะไรครับเขาไปด้วยกันเป็นกลุ่มใหญ่ เขาไปด้วยกันคนเยอะๆเป็นไงครับนำไปสู่อะไรครับความพินาศ พระเจ้าบอกว่าประตูของนรกก็เปิดกว้าง และไม่มีคำว่าอิ่ม เช่นกันครับการที่เราเดินกับพระเจ้าหลายๆครั้งเนี่ยเรามีกันกี่คนตอนนี้ เรามีกันไม่เยอะ ถ้าเปรียบเสมือนเปอร์เซ็นต์ของคริสเตียนในประเทศเราก็น้อยมาก น้อยมากๆนะครับและยิ่งถ้าเราบอกว่าเราเป็นคริสเตียนจริงๆอีกยิ่งน้อยลงไปอีกแต่ไม่เป็นไรครับ อาจารย์ชมิด จะบอกผมเสมอว่าจำนวนไม่สำคัญในสายพระเนตรของพระเจ้า สำหรับพระเจ้าจำนวนไม่ได้สำคัญ พระเจ้าทรงทอดพระเนตรทุกจิตใจและคนที่รอดและเป็นลูกของพระองค์จริงๆในเราเช่นกันครับในการที่เราจะเดินติดตามพระเจ้าพระเจ้าบอกว่าประตูที่กว้าง จะนำไปสู่การพินาศ ในโลกของเราตอนนี้เช่นกันในการเดินกับพระเจ้า ถ้าเราเดินไปประตูที่เพื่อนเยอะ พวกเยอะ เพื่อนฝูงเยอะเป็นไงครับส่วนมากจะนำไปสู่การพินาศ แต่พระเจ้าบอกว่า เราจะดูกันในค่ำคืนนี้ข้อ14ครับ เพราะว่าประตูซึ่งนำไปสู่ชีวิตนั้นก็คับ และทางก็แคบ ผู้ที่จะพบก็มีน้อย เราดูข้อ14ครับสิ่งที่พระเจ้าจะบอกเราในค่ำคืนนี้ เพราะว่าประตูที่นำไปถึงชีวิต ก็คับ ทางก็แคบ พี่น้องครับ ชีวิตคืออะไรครับ ใครที่เข้าใจชีวิตพระเจ้า ใครที่เข้าใจการใช้ชีวิตพระเจ้าและใครที่จะนำเราไปถึงสวรรค์พระเจ้าและใครที่จะนำเราไปชีวิตของเราที่จะได้รับพระพรและดีขึ้นได้พระเจ้า สิ่งแรกที่เราเรียนรู้ในค่ำคืนนี้นะครับเวลาเราเลือกทางที่แคบ พระเจ้าไม่มีเงื่อนไขใดๆนอกจากเชื่อและวางใจ เวลาเราเดินในประตูที่แคบพระเจ้าว่าพระเจ้าไม่มีเงื่อนไขอื่น ไม่เหมือนศาสนาที่เขาบอกว่าคุณต้องทำอย่างนั้นคุณต้องทำอย่างนี้แต่สำหรับพระเจ้าพระเจ้าว่าเวลาเราเข้าในประตูที่แคบ พระเจ้าไม่มีเงื่อนไขใดๆนอกจากเชื่อและวางใจ เวลาเราเข้ามาหาพระเจ้าพระเจ้าไม่มีเงื่อนไขใดๆการได้รับความรอดง่ายนิดเดียว การเดินกับพระเจ้าง่ายนิดเดียวผมเคยบอกพี่น้องแล้วว่าเวลาที่เราเดินกับพระเจ้า เราเชื่อและเราวางใจเมื่อเราเชื่อและเราวางใจในพระเจ้าเราไม่ต้องไปแจกซอง เพื่อจะหาเงินมาสร้างสิ่งต่างๆพี่น้องเราคริสเตียนทำอะไรครับพระเจ้าใช้คำเดิมและพระเจ้าใช้แบบเดิมคืออะไรครับ เชื่อและวางใจ ให้เราอธิษฐานเรามาในค่ำคืนนี้เรามาอธิษฐาน เราเชื่อ เราวางใจ และเวลาเราเชื่ออะไรเกิดขึ้นครับเราจะได้เห็น สิ่งที่พระเจ้ากระทำพระเจ้าว่าเวลาเราเลือกทางแคบพระเจ้าไม่มีเงื่อนไขอื่นนอกจากเชื่อและวางใจ สิ่งที่สองครับเวลาเราเลือกทางที่แคบ การติดตามพระเยซูคริสต์ในทางที่แคบเราอาจจะต้องทิ้ง สัมภาระบางอย่าง ที่ทำให้เราเข้าไปไม่ได้ เวลาเราจะเข้าในประตูที่แคบพี่น้องครับเราไม่สามารถถือกระเป๋าเป้ เราไม่สามารถถือของเยอะๆแล้วเข้าไปในประตูนั้น และหลายๆครั้งพี่น้องครับไม่ใช่แค่ของที่เราแบกไป แต่อาจจะเป็นความคิดของเรา อาจจะเป็นจิตใจที่แย่ของเรา อาจจะเป็น หลักการเก่าๆในชีวิตเก่าของเรา สิ่งเหล่านี้เราต้องทิ้งเพื่อจะเข้าไปประตูแคบเราต้องทำยังไงก็ได้ที่ตัวที่เล็กที่สุด เบาที่สุด เปลี่ยนแปลงความคิดของเราใหม่เพื่อเราจะเข้าในประตูที่แคบของพระเจ้า พี่น้องรู้ไหมประตูที่แคบของพระเจ้า จะทำให้เรา เปลี่ยนแปลงชีวิตของเรา พี่น้องรู้ไหมว่าหลายๆครั้งในชีวิตของพวกเรา ทำไมเวลาที่เรามาเชื่อพระเจ้า เวลาที่เรามาเชื่อพระเจ้าเราทิ้งสัมภาระ หรือความคิดต่างเก่าๆสิ่งเก่าๆในชีวิตของเราและเรา เบาลงพี่น้องสังเกตนะเวลาที่เราเดินติดตามพระเยซูคริสต์มากไปเรื่อยๆภาระของเรา ที่มันเคยแบกหนัก มันจะเบาลง พระเยซูบอกว่าผู้ที่ตามเรามา ผู้ที่เชื่อในเราตามเรามาเพราะภาระของเราก็เบา ภาระของเราก็เบาพระเจ้าว่าพระเจ้าจะช่วยเราแบกพระเจ้าจะเปลี่ยนเราพระเจ้าจะช่วยเราแต่พี่น้องครับตอนที่เราจะเข้าในทางของพระเจ้า เราต้องวางภาระของเราลง เราอาจจะต้องวางความคิดของเราลงอาจจะต้องวางพฤติกรรมบางอย่างของเราลงเพื่อจะเข้าในประตูแคบของพระเจ้า ซึ่งพี่น้องครับ ประตูที่แคบ เราต้องเรียนรู้ที่จะเข้า ไม่ใช่ อยู่สภาพไหนก็เข้าได้ แน่นอนนะความรอดสภาพไหนก็เข้าได้แต่เราพูดถึงการดำเนินกับพระเจ้า บางครั้งเราจะต้องทิ้งความคิดบางอย่าง บางครั้งเราจะต้องคิด ทิ้งทัศนคติบางอย่าง บางครั้งเราจะต้องทิ้งความบาปบางอย่าง บางครั้งเราจะต้องทิ้งสิ่งต่างๆเพื่อจะเข้าในทางของพระเจ้า เพื่อจะเข้าในทางของพระเจ้า สิ่งที่สามครับ เวลาเราเข้าในทางแคบ ประตูที่แคบ คนที่คิดว่าตัวเองเป็นสาวกของพระเยซูคริสต์ แล้วยังเดินในทางที่กว้าง ชีวิตเขากำลังเสี่ยง พี่น้องรู้ไหมเวลาเป็นคริสเตียนแล้วเราเลือกพระเยซูคริสต์เราเลือกประตูอะไรครับที่แคบ เวลาเราได้รับความรอดคืออย่างนึง แต่เวลาเราตัดสินใจเดินติดตามพระเยซูคริสต์อย่างนึง ผมเห็นคริสเตียนมากมายเราเคยได้ฟังแล้วคำเทศนานี้ ที่ทิ้งพระเจ้า เชื่อแล้วแล้วก็ทิ้งพระเจ้าเดินในทางที่กว้าง เพื่อนเยอะดี เพื่อนเยอะดี พวกเยอะดี มาเป็นคริสเตียนเพื่อนน้อย เราต้องทิ้งสิ่งนั้นสิ่งนี้เราต้องทิ้ง หลายๆสิ่งหลายอย่างเพื่อพระเจ้า พี่น้องครับ ถ้าเราเชื่อในพระเจ้าแล้ว เราเชื่อในพระเยซูคริสต์แล้วเราบอกเราเชื่อในพระองค์เราเป็นสาวกของพระเยซูคริสต์เราเดินติดตามพระเยซูคริสต์ แต่ชีวิตเราเป็นไงครับ ยังใช้ชีวิตอยู่ทางกว้าง เราไม่ทิ้งภาระอะไรเลย เราไม่ทิ้งสัมภาระอะไรเลย เราบอก เรามาหาพระเจ้าแบบไหนเราก็ยังเดินแบบนั้น เราก็ยังเป็นแบบนั้น พี่น้องครับคนแบบนี้อันตราย เราดูในข้อที่22 23ครับ บทที่7ข้อ22 23เจมอ่านข้อ21ถึง23นะครับ
ไม่ใช่ทุกคนที่ร้องแก่เราว่าพระองค์เจ้าข้าพระองค์เจ้าข้า จะได้เข้าในอาณาจักรแห่งสวรรค์แต่ผู้ที่ปฏิบัติตามพระทัยพระบิดาของเราผู้ทรงสถิตในสวรรค์จึงจะเข้าได้ เมื่อถึงวันนั้นจะมีคนเป็นอันมากร้องแก่เราว่าพระองค์เจ้าข้าพระองค์เจ้าข้าข้าพระองค์ได้พยากรณ์ในพระนามของพระองค์และได้ขับผีออกในพระนามของพระองค์และได้กระทำการอัศจรรย์เป็นอันมากในพระนามของพระองค์มิใช่หรือ เมื่อนั้นเราจะแจ้งแก่เขาว่าเราไม่รู้จัก เจ้าเลยเจ้าผู้กระทำความชั่วช้าจงไปเสียให้พ้นจากเรา
พระเจ้าพูดถึงคนเหล่านั้นที่ ในความคิดของเขาพี่น้องไม่บางเวลาเราเข่งศาสนาเราไม่ได้เข่งปฏิบัตินะ เราเข่งในความคิด เราคิดแล้วเราคิดว่ามันต้องเป็นอย่างนี้มันต้องเป็นอย่างนั้นมันต้องเป็นอย่างนี้ แต่หลายๆครั้งพี่น้องครับคริสเตียนหลายคนก็เข่งในความคิด แต่ไม่ได้ปฏิบัติ ซึ่งคนเหล่านี้เช่นกันเขาทำหลายๆอย่างพี่น้องครับมันอันตรายรู้ไหมครับ มันอันตรายคือเวลาที่เราใช้นามของพระเยซูคริสต์เพื่อจะทำอัศจรรย์ เพื่อจะร่ำรวยขึ้น เพื่อจะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้เพื่อจะรักษาโรคเพื่ออะไรก็ตาม พี่น้องครับพระเจ้าบอกว่า คนเหล่านี้ ดูข้อ21ครับไม่ใช่ทุกคนที่ร้องออกนามของเรา ว่าพระองค์เจ้าข้าพระองค์เจ้าข้าจะได้เข้าในอาณาจักรสวรรค์ แต่ผู้ที่ปฏิบัติตามพระทัยของ พระบิดาของเราซึ่งสถิตในสวรรค์จึงจะได้เข้า ถึงจะเข้าได้ในข้อ21บอกอะไรเขาครับ คนที่เชื่อจริงๆและคนที่ดำเนินกับพระเจ้าจริงๆถึงจะได้เข้า เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะคนที่เชื่อ ความเชื่อ จะเกิดผลโดยการกระทำ มันเป็นไปไม่ได้เลยครับถ้าเราบอกเราเชื่อเราเลือกประตูที่แคบแต่เราใช้ชีวิตในประตูที่กว้าง มันตรงกันข้าม มันเป็นไปไม่ได้และพระเจ้าบอกว่า คนเหล่านี้ เขาบอกพระองค์เจ้าข้าพระองค์เจ้าข้าข้อ22ครับเมื่อถึงวันนั้นจะมีคนเป็นอันมากร้องออกนามของเรา ว่าพระองค์เจ้าข้าพระองค์เจ้าข้าและได้พยากรณ์ในนามของเราและได้ขับผีออกในนามของเราและได้กระทำอัศจรรย์เป็นอันมากในนามของเรา ของพระองค์ไม่ใช่หรือ ข้อ23ครับ เมื่อนั้นเราจะแจ้งแก่เขาว่า เราไม่เคยรู้จักเจ้า และเจ้ากระทำความชั่วช้าจงไปเสียให้พ้นจาก พี่น้องครับ พระเยซูคริสต์มีฤทธิ์อำนาจทุกอย่าง แต่เราต้องระวังครับสิ่งหนึ่งที่ผมสังเกตเห็น พระเยซูคริสต์ พระองค์ทรงเป็นความสว่าง และพระองค์ทรงมีฤทธิ์อำนาจและพระองค์ทรงกระทำได้ทุกสิ่ง แต่บางครั้งรู้ไหมครับ มีคริสเตียนบางกลุ่ม บางกลุ่มที่เขาทำกันเขาใช้นามของพระเยซูคริสต์ในการรักษาโรคเขาใช้นามของพระเยซูคริสต์ในการขับผีรู้ไหมครับสิ่งที่เขาพฤติกรรมที่เขากระทำไม่ต่างกับอะไรรู้ไหมครับไม่ต่างกับผีเข้า ภาษาไม่ต่างกับไม่ใช่ภาษาคนแล้วภาษาผีภาษาอะไรที่ผิดเพี้ยนไป และพี่น้องครับคนเหล่านี้เขาใช้นามของพระเยซูคริสต์เขาใช้คิดว่าเขาใช้ฤทธิเดชของพระเยซูคริสต์แต่พี่น้องรู้ไหมครับเขาไม่รู้ว่าเขากำลังถูกหลอกโดยผี โดยพยามารซาตานที่ใช้เขาและเขาบอกว่าออกนามของพระเยซูคริสต์แต่จริงๆไม่ใช่นามของพระเยซูคริสต์ แต่เป็นผี ที่ช่วยเขาและใช้เขาหลอกเขา พี่น้องครับ เราเป็นคริสเตียน เราบอกเราเลือกทางแคบ แต่เราใช้ชีวิตในทางกว้าง มันเสี่ยงต่อเรา มันอันตรายต่อเรา เราต้องระวังตรงนี้ว่าเวลาที่เราเลือกประตูที่แคบ การเดินของเราก็ต้องอยู่ในประตูที่แคบด้วย ผมไม่ได้บอกว่าไม่ให้มีเพื่อน ไม่ให้มีใครไม่ให้เจอใคร แต่พี่น้องครับเวลาที่เราเดินกับพระเจ้าเราจะรู้ เวลาที่เราไม่เดินกับพระเจ้าเราก็รู้ เพราะเรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าที่จะนำเราว่าอะไรที่มันเสี่ยงต่อเรา พี่น้องครับ ที่ผมสอนในค่ำคืนนี้ ผมเองก็เสี่ยง ถ้าผมไม่ระวัง ถ้าผมบอกผมตัดสินใจตามทางของพระเยซูคริสต์ทางที่แคบในทางความรอด แต่ผมก็ต้องเดินติดตามพระเจ้าในทางที่แคบในทางความเชื่อด้วย ซึ่งมันเป็นสิ่งที่อันตรายถ้าเราดำเนินชีวิตในทางที่กว้าง แล้วเราบอกเราเลือกทางที่แคบ พี่น้องครับเราต้องสำรวจชีวิตของเรา สิ่งที่สี่ครับที่เราจะต้อง เวลาที่เราเลือก ประตูที่แคบ สิ่งที่สี่เมื่อเราเลือก ประตูที่แคบแล้วเราจะสามารถมั่นใจได้ว่าเราจะไม่ เสียใจภายหลัง เวลาที่เราเดินติดตามพระเจ้าและเลือกทางของพระเจ้าและเลือกประตูที่แคบพระเจ้าบอกว่าผู้นั้นจะ ได้ชีวิต และพี่น้องครับสังเกตดูไหมว่าเวลา คริสเตียนเดินติดตามพระเจ้าชีวิตเปลี่ยนแปลงชีวิตดีขึ้น พี่น้องผมเชื่ออย่างหนึ่ง ผมเชื่อในพระวิญญาณบริสุทธิ์ ผมเชื่อในผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ผมไม่เชื่อว่าคนหนึ่งที่เชื่อและรอดจะไม่มีความเปลี่ยนแปลง พี่น้องรู้ไหมเราพิสูจน์ ได้อะไรเราพิสูจน์โดยผลครับ พระวิญญาณเรามองไม่เห็นครับ แต่เราสามารถเห็นผลของพระวิญญาณได้ แต่ถ้าเราเดินในทางของพระเจ้ามันจะมีผลในชีวิตของเรา และเราจะ สัมภาระที่เราเคยแบกเคยหนักเคยทำลายเรามันจะค่อยๆหลุดลง มันจะค่อยน้อยลงและเราจะเดินกับพระเจ้าได้มากขึ้น ได้ดีขึ้นและชีวิตเราเป็นไงครับเปลี่ยนแปลงดีขึ้น ทุกคนที่มาเชื่อพระเจ้าในทางที่แคบเราจะมั่นใจและ ไม่เสียเวลาภายหลัง ผมไม่เคยเห็นคริสเตียนคนไหนที่เดินกับพระเจ้าแล้วบอกเสียเวลาที่เราเดินกับพระเจ้า ผมบอกพี่น้องให้10 กว่าปีที่ผมเดินกับพระเจ้าผมไม่เคยรู้สึกว่าผมเสียเวลา พี่น้องรู้ไหมผมเสียเวลาที่ผมใช้ชีวิตโดยที่ไม่มีพระเจ้า ผมรู้สึกว่า มันเป็นสิ่งที่ทำลายชีวิตผมมากที่สุด และเป็นสิ่งที่ไม่มีอะไรที่นำพาในชีวิตของผมเลย แต่เมื่อเรามาถึงพระเจ้าพี่น้องครับ เราไม่เคยเสียใจ ที่เราเชื่อพระเจ้าที่เราเลือกประตูที่แคบ แน่นอนครับเราอาจจะสูญเสียเพื่อน เราอาจจะไม่เหมือนคนอื่น แต่พี่น้องครับ เรามีสิ่งที่ดีกว่าคนอื่น เรามีพระเจ้าที่เราอธิษฐาน ที่เราขอที่ช่วยเรา เวลาเราล้มลงพระเจ้าเป็นผู้ที่หนุนใจเรา เป็นผู้ที่ช่วยเราลุกขึ้นเพื่อเราจะเดินต่อไปได้ พี่น้องรู้ไหมครับ ผมไม่เคยเสียใจ ที่ผมเดินกับพระเจ้า และพี่น้องรู้ไหม ถ้าพี่น้องเจอสถานการณ์เหมือนผมพี่น้องอาจจะเดินและลุกขึ้นและเดินต่อไม่ได้ แต่วันนี้พี่น้องครับ เราล้มลงแต่พระเจ้าพยุงเราขึ้น คนของพระเจ้าพยุงเราขึ้นพี่น้องพยุงเราขึ้นผมถามว่า ถ้าพี่น้องล้มลงเหมือนอย่างผมล้มลงข้างนอกจะมีใครยุบผมขึ้นไหม ผมบอกพี่น้องเลยนะเขาจะเหยียบและเขาจะสมน้ำหน้าด้วยซ้ำแต่พี่น้องรู้ไหมครับ ผมยังไม่เคยเห็นคริสเตียนคนไหนซ้ำเติมเรา เวลาเราล้ม แต่หนุนใจเราช่วยเราขึ้นผมถามว่าเราเสียใจที่เราเชื่อพระเจ้าไหมไม่เคยเสียใจ ผมบอกพี่น้องเลยนะผมรักพี่น้องที่นี่มากกว่าผมรักญาติพี่น้องของผม อันนี้คือความจริง เพราะอะไรรู้ไหมครับญาติพี่น้องไม่ได้ช่วยอะไรผมเลยครับ เวลาผมล้มไม่มีเวลาผม ล้มลงครอบครัวผมมีปัญหาพี่น้องไม่เคยมาถามข่าว ไม่เคยมาสนใจ แต่พี่น้องรู้ไหมคนที่สนใจและคนที่อธิษฐานเผื่อคอย support และดูแลเราตลอดเวลาคือพี่น้องคริสเตียน ผมไม่เคยเสียใจภายหลังที่ผมมาเชื่อพระเจ้า ผมไม่เคยเสียใจเลย ที่เราเดินกับพระเจ้า เพราะพระเจ้าดีที่สุด สุดท้ายครับสิ่งที่5เวลาที่เราเลือกทางแคบ เราตัดสินใจเลือกทางแคบเลือกทางของพระเจ้าแม้มันจะดูอึดอัด และแปลกผิดไปจากคนอื่น แต่สุดท้าย มันคือทางแห่งพระพร มันคือทางแห่งพระพร มันอาจจะดูอึดอัด มันอาจจะดูแบบไม่เหมือนใคร แต่พี่น้องรู้ไหมครับ ถ้าเราไม่เหมือนใครแล้วเรามีพระพร เราประสบความสำเร็จ ดีกว่าเราเหมือนเขาแล้วพินาศกันหมด เราไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร รู้ไหมพระเยซูต้องการให้เราเหมือนใคร เหมือนพระเจ้า เหมือนพระเยซูคริสต์ และพระเยซูว่า ทางนั้น คือทาง ของชีวิต คนที่เข้าใจชีวิตคือพระเยซูคริสต์ คนที่สร้างเราคือพระเยซูคริสต์คนที่ช่วยเราไปสวรรค์คือพระเยซูคริสต์และผมถามว่ามันมีทางไหนที่ดีกว่าพระเยซูคริสต์อีก ไม่มีแล้วครับ พระเจ้าว่าให้เราเลือกทางที่แคบ ทางที่คับและแคบ เพราะทางนั้น คือทางแห่งพระพร ทางนั้นคือทางที่ดีที่สุดในชีวิตของพวกเรา ผมอยากหนุนใจพี่น้องว่า เราเลือกถูกแล้ว และผมเชื่อว่า ในเส้นทางนี้พระเจ้าจะมีพระพรรอพวกเราอยู่ และพระเจ้าหนุนใจพวกเรา และพี่น้องครับตราบใดที่ผมยังมีชีวิตอยู่ ผมจะเป็นคนนั้น ที่คอยหนุนใจพี่น้อง คอยช่วยเหลือพี่น้อง คอยอยู่ข้างไม่ว่าอะไรก็ตามเพราะอะไรรู้ไหมครับพระเจ้าเป็นแบบนั้นผมอยากจะเป็นแบบนั้น พี่น้องเป็นแบบนั้นกับผมผมอยากจะตอบแทนพี่น้องคือ อย่างที่พี่น้องกระทำพี่น้องรู้ไหมครับว่า เราจะไม่เสียใจ แม้กระทั่งเราตัดสินใจบางครั้งมันอาจจะดูอึดอัดบางอาจจะดูเหมือนผิดแปลกไปจากคนอื่นแต่พี่น้องครับ สุดท้ายมันคือพระพร และสุดท้ายเราจะต้องตอบกับใครครับพระเจ้า เรามีนัดกับพระเจ้าแล้ว เราเตรียมตัวตอนนี้ดีกว่า พวกเขารู้ไหมครับมีนัดเหมือนกัน แต่เขาไม่พร้อม แล้ววันนั้นคือวันที่เขาจะต้องอับอายที่สุดแต่พี่น้องครับ เราพร้อม เราพร้อมที่จะเลือกทางที่แคบและเราพร้อมที่จะเดินในทางที่แคบ ซึ่งพระเจ้าอยากจะหนุนใจเราในค่ำคืนนี้ว่า เราไม่ได้เลือกผิด เรามั่นใจและเราจะไม่ผิดหวัง เราจะไม่ผิดหวังที่เราเลือกประตูที่แคบของพระเจ้าเราร่วมใจกันอธิษฐานครับพระบิดาครับเราขอบคุณพระองค์